เปิดไฟมาแต่ไกลแล้วนะครับ เพื่อนๆ FC ผู้หลงรักรถไฟนะครับ ตอนนี้ขบวน รถเร็วนะครับที่ 171 นะครับ แอดมองไกลๆนะครับ รู้เลยนะครับว่าวันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ารถเร็วที่ 171 นะครับ ใช้ Alstom หมายเลขอะไรนำขบวนนะครับ เมื่อกี้ขบวนสินค้าที่ 985 ก็ไปแล้วนะครับ อันนั้นใช้ GEA นะครับ ส่วนขบวนรถเร็ววันนี้ใช้ Alstom นะครับ สมัยก่อนขบวนรถเร็วกับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ก็ใช้ฮิตาชิ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนบ่อยมากนะครับ นี่นะครับ Alstom 4224 ครับทำขบวน ด่วนพิทำขบวนรถเร็วนะครับที่ 171 นะครับ Alstom 4224 นะครับ รุ่น AHK นะครับ 2,400 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์แบบ T-stick นะครับ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศมาด้วยนะครับ นี่นะนอนปรับอากาศชั้น 2 มา 5 คันเลยครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ ตอนนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ